Garmin Fenix ห้า เอ็กซ์ นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ เครื่องไม่ติดนะครับ ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ของลูกค้าเองนะครับ ก็ไม่ได้ชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าแจ้งว่า เชื่อมต่อสายชาร์จ เครื่องดับนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ นี่นะฮะ กดเปิดไม่ติด เชื่อมต่อสายชาร์จก็ไม่ติดนะครับ จุดชาร์จยังสภาพดี ตรงนี้สายชาร์จก็ยังสภาพดีนะครับ แต่ว่าเชื่อมต่อสายชาร์จแล้วเครื่องไม่ติดนะครับ ไม่มีการกินกระแสไฟไฟชาร์จนะครับ ก็โดยปกติแล้วชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดชำรุด เดี๋ยวทำการเปิดออกมาเปลี่ยนชิประบบไฟที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ก็จะกลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่แบตนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ก็คือ ห้า โวลต์ จะ หนึ่ง แอมป์ สอง แอมป์ ได้หมดนะครับ แต่ห้ามเกิน ห้า โวลต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ